ได้ผักมาแล้วก็มาคั่นส้มแล้วเบิ่งผักค่ะ มื้อนี้สิคั่นส้มผักนะคะ แชะ อยากกินต้องทำเอง นักเลงพอ ไปเก็บเองคั่นส้มเองพี่น้องแล้วเบิ่ง เกิดมาก็บ่เคยเฮ็ดดอก มาอยู่เมืองนอกก็ได้เฮ็ดคั่นส้มผักวันนี้แหม ชีวิตมาดาม ไปว่ามันม่วน น้ำเขียวปื้อปื้ออยู่พี่น้อง คั่นแล้วเดี๋ยวค่ะส้มผักมีอันกระปุกที่สองด้วยค่ะ กระปุกที่สองหอมหวยหวย ใส่กะหล่ำปีนะคะ วันนี้ได้สามกระปุกค่ะ หอมพี่น้อง ผลิตภัณฑ์จากสกอตแลนด์ค่ะ ใส่กับกะหล่ำปีค่ะ คั่นใส่หมองล่างจานก็ฮีดนี่แหละค่ะ ได้สามกระปุกค่ะ วันนี้ โอเคค่ะ